สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะครับ สายรถครอบครัวทุกคนนะครับ วันนี้ผมวุฒิเพชรยนต์นะครับ ก็มีรถเข้ามาให้เพื่อนๆได้ลองรับชมอีกหนึ่งคันนะครับเผื่อช่วงนี้ใครหาเจ้าพ่อ Fortuner อยู่นะครับ วันนี้ผมมีเติมให้อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นตัว 2.8 TRD Sportivo นะครับ เป็นตัวขับ 2 ปี 2016 จดปี 2017 เลขไมล์ค่อนข้างน้อยครับ คันนี้เพียงแค่ 100,000 โลเท่านั้น มาในราคาสุดพิเศษครับ เพียงแค่ 879,000 นะครับ เรทนี้ถ้าเราผ่อนจะผ่อนอยู่เรทประมาณ 15,000 นะครับถึง 16,000 อยู่เรทประมาณนี้บวกลบนะครับ ตลอดอายุสัญญาเลย สามารถตอนนี้นะผ่อนได้นานสูงสุดที่ 7 ปี 84 งวดได้เลยนะครับ เรทดอกเบี้ยนะครับก็ถูกนะขึ้นอยู่กับข้อมูลเครดิตของผู้ซื้อ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 สถาบันการเงิน และลูกค้าที่ไม่สะดวกมาเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับ ให้คลิปนี้นะครับประกอบการตัดสินใจหรือว่าประกอบการพิจารณาของลูกค้าได้เลยนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ฝุ่นเนี่ยยังเกาะเต็มตัวฝากระโปรงอยู่เลยเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นะครับฝุ่นเต็มเลยนะช่วงนี้ PM 2.5 ค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็เดี๋ยวรถเนี่ยต้องมีการสปาขัดเคลือบสีนะเก็บรายละเอียดภายนอกภายในให้อีกนะครับ อันนี้เพิ่งมาเลยก็เดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะครับ ว่ารายละเอียดบอดี้โครงสร้างเครื่องยนต์เป็นอย่างไรภายในโทรมหรือไม่เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยครับ ด้านหน้าครับกระจังหน้า TRD เป็นตัว เป็นสีดำเป็น No Black ลักษณะแบบนี้เลย ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์แบบ LED มีไฟ daytime นะด้านข้างซ้ายขวาอย่างละ 5 เม็ดนะครับสองฝั่ง ติดมาครบสวยเดิมๆของเขาแบบนี้เลย แล้วไฟนะครับตัวหน้าเลนนะครับไม่มีเหลืองขุ่นด้วย สภาพดีนะครับ ตัดหมอกมีมานะครับครบเหลี่ยมสันมุมคมลูกค้าครับลองดูได้เลยนี่ครับ โค้งมนคมปกตินะครับ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอน รับประกันโครงสร้างคุณผู้ชมครับ ถ้ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกอไม้ทางเรานะครับ ซื้อคืนทันทีเลย 100%ฉะนั้นลูกค้าครับที่หารถมือ2อยู่นะครับ อยากซื้อจากแหล่งที่ได้มาตรฐาน คุณผู้ชมครับ ให้บริษัทเพชรยนต์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของลูกค้าเลยก็ว่าได้ เพราะว่าบริษัทผมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตบอกข้อดีนิดนึง เปิดมานานมากๆนะครับ ถึงปีนี้ปีที่ 25 แล้ว ฉะนั้นเรื่องของคุณภาพสินค้าหรือว่าเรื่องของมาตรฐานเนี่ยนะครับ ไม่เป็น2รองใครแน่นอนนะครับ ตัวเลือกรถมีให้เลือกมากกว่า 500 คันนะครับ ตอนนี้เราอยู่โกดัง 3 คุณผู้ชมลองดูฮะ อันนี้แค่เฉพาะโกดัง 3 นะครับ เรามี 3 โกดังนะอยู่มีนบุรีกรุงเทพเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ สนใจแวะเวียนมาดูรถนัดวันกับผมสแกน QR Code หาผมด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กครับ แม็กเดิมแท้ TRD ตรงรุ่นขอบ 20 เต็มซุ้มแบบนี้ มาพร้อมกับยางสเปค 265/50 นั่นเอง ยางฮันคุกคุณผู้ชมนะครับ ก็จริงๆเนี่ยยางเนี่ยเขาใส่มาตอนนี้มันจะเป็นปี 20 นะครับ ฉะนั้นหากใครสนใจซื้อกับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้ใหม่ทันที 4 เส้น นะครับโช้คนะครับของเดิมนะตัว TRD จะเป็นโช้คสปริงแดงแบบนี้ นี่นะค่อนข้างกระชับนะครับของเดิมทุกอย่างทั้งหมดทั้งคันแน่นอน นะครับคิ้วกันศาสตร์มีมาให้แล้วเรียบร้อย มือจับประตูโครเมียมแล้วก็เจ้าของเก่าเนี่ยมีการติดตั้งในส่วนของตัวกันรอยตรงนี้ไว้ด้วยนี่ ก็บ่งบอกถึงบุคลิกนะครับของลูกค้าได้เลยว่า เป็นคนที่ชอบใช้รถแบบว่าทนุถนอมนิดนึง นะกลัวรถตัวเองเป็นรอยมีการติดกันรอยไว้ให้หมด นะครับ รถล็อกนะผมจะเปิดประตูเมื่อกี้เปิดไม่ได้นะครับส่วนกุญแจอยู่ในรถนะครับก็เลยใช้ตัว กุญแจ keyless ไม่ได้นะเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนี้กันก่อน ไล่ทีละฝั่งทีละ step นะครับภายในคุณผู้ชมเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลแดงลักษณะแบบนี้สภาพภายในเนี่ยไม่ช้ำนะครับมีพรม 3D มาเรียบร้อยรอบคัน นะครับมีแค่คราบรอยเท้าที่ขึ้นไปนั่งแค่นั้นเองเดี๋ยวต้องมีการสปานะอย่างที่เรียนแจ้งนะครับเราให้ดูสภาพแรกรับกันก่อนว่าตั้งแต่เราได้มาเนี่ยของเดิมๆเขาเลยเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับและเราเนี่ยมีการเปลี่ยน มีการชงเนี่ยมีการปรับสภาพขัดเคลือบสีเนี่ยมันจะสวยกว่าเดิมมากน้อยเพียงใดเรามี before after ให้ดูทุกอย่างทั้งหมด ฉะนั้นครับลูกค้ามีที่มาที่ไปให้ดูชัดเจนแน่นอน นะครับแผงประตูหลังสวยงามนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน นะครับภายในสวยงามครับเบาะแถวกลางสามารถพับเบาะได้แบบ 60-40 และแถวหลังก็จะเป็นเบาะแบบแขวนตามสไตล์ของตัว Fortuner นะครับแอร์ลงหัวปรับอุณหภูมิ บนเพดานได้เลยนะครับ ล้อหลังสภาพดียังไม่มีเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดได้ตัวดิสเบรกทั้ง4ล้อด้วยนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับหล่อมากนะครับไฟท้ายเป็นแบบ LED Light Guiding โลโก้ตามจุดต่างๆนะครับอยู่ครบสมบูรณ์ยางอะไหล่ก็มีมาเหมือนเดิมครบทุกสิ่งอย่างทั้งหมด นะครับเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูนิดนึงครับ นี่ ระบบฝาท้ายนะครับเปิดแบบไฟฟ้าลักษณะแบบนี้เลย นะเปิดมาจะเห็นพรมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะครับที่ถูกพับแขวนอยู่ด้านข้างลักษณะแบบนี้นะครับส่วนตัวด้านท้ายนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะครับฝากระโปรงหลังนะ ไม่ถอดไม่ขยับนะครับรถไม่มีโดนมาอย่างแน่นอนลำโพงด้านท้ายนะครับเป็นซับวูเฟอร์นะอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้อรรถรสการฟังเพลงที่เป็นแบบระบบสเตอริโอที่ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ต่อมามาดูด้านขวารถกันบ้างครับ นี่แบบนี้เลย นะสีสันสวยไม่มีบุบบี้ลักยิ้มแต่อย่างใดแน่นอน นะครับล้อก็ไม่มีเบียดนะครับ เปิดออกมาด้านในแบบนี้ครับ สวยงามบางเดิมจริงๆนะครับ พรมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ 3D นะรอบคันนะครับกินน้ำกินขนมหกไม่ต้องกลัวว่าจะซึมสู่เบาะนะครับทิชชู่เช็ดเช็ดซับซับจบเลย นะครับ scuff plate ในส่วนของตัวพลาสติกยังมีติดอยู่ นะครับเดี๋ยวแกะออกให้นะตัวพลาสติกตรงนี้ นะครับเดี๋ยวก็ล้างสปาหน่อยก็ถือว่าจบแล้วเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ ยังปิ๊งๆอยู่ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับได้เป็นแบบ multifunction นะมีตัว cruise control แล้วก็เกียร์มือหรือว่าเกียร์ paddle shift มีมาเรียบร้อยของเดิมเขาเลย นะเป็น push start ด้วยนะครับ เข้ามานั่งในรถแล้วก็สตาร์ทกันเลย นะเดี๋ยวหากุญแจก่อนอันนี้กุญแจอยู่นี่ นะครับ จะสังเกตได้เลยว่าหน้าปัดตัวพลาสติกยังมีฝุ่นอยู่เลย นะครับยังไม่ได้ล้างนะคุณผู้ชมสภาพดิบๆเลยเพิ่งได้มาก็มารีวิวให้ดูกันก่อนเลยนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณ 100,000 นะครับถือว่าไมล์น้อย นะครับรถปี 16.17 คุ้มค่าครับหาไว้ใช้สักคันตอบโจทย์แน่นอน นะครับพวงมาลัย multifunction นะตามปุ่มต่างๆเนี่ยไม่มีลอกเลยสีสันสวยปกติทุกอย่างทั้งหมด นะโลโก้หรืออะไรต่างๆครบๆนะครับเครื่องเสียง JBL นะครับจอ JBL ทุกอย่างดีนะครับใครชอบสายฟังเพลงในรถนู่นนี่นั่นผมถือว่าครบตอบโจทย์แน่นอนนะครับคันนี้ แล้วก็ต่อมาในส่วนของตัว แอร์นะครับแอร์ก็ได้เป็นแบบออโต้แสดงผลแบบ LED นะครับ บ่งบอกอุณหภูมิชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวตรงนี้เป็น power outlet นะครับ12 โวลต์ 120 วัตต์ตามสไตล์ Toyota เนาะแล้วก็มีพอร์ตนะครับ USB นะครับ AUX และ Traction Control มีมาครบที่วางแก้วน้ำ2ใบนะครับไม่ใช้ก็ปิดได้ลักษณะแบบนี้คอนโซลตรงกลางนะครับตรงนี้เป็นลาย Kevlar คาร์บอน เฟี้ยวๆเลยนะครับได้เกียร์ออโต้ใส่เกียร์ R กล้องหลังติดอัตโนมัติสวยงามแบบนี้ครับ Eco Mode Power Mode มีมาครบปุ่มต่างๆไม่มีช้ำนะครับใช้งานต่อได้เลยยาวๆนะครับ พลาสติกบังแดด นะครับฟืนไฟติดครบไม่มีขาดนะครับหลอดเป็นหลอดไส้ ตามสไตล์รถ ปกติเลยนะ ติดครบหมดไม่ช้ำไม่สกปรกด้วยนะครับสภาพเดิมๆไฟส่อง นะครับ แผนที่จะเป็นลักษณะ LED แล้วนะแบบนี้เลย นะครับที่ใส่แว่นตรงแว่นตาใช้งานได้ปกติ นะครับต่อมาในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องไปดูกัน เดี๋ยวสักครู่นะคุณผู้ชม โอเคนะครับต่อมาหน้าห้องเครื่องครับน็อตฝากระโปรงเดิมไม่ถอดไม่ขยับ นะครับสวยสมบูรณ์นะครับเหรียญบงเหรียญบาทชัดเจน นะครับสติกเกอร์ข้อควรระวังนะเม็ดสปอตเม็ดอาร์คชัดเจน ครบสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมดแบบนี้ นะครับมีแค่คราบสกปรกเดี๋ยวเช็ดล้างทำความสะอาดให้ นะแผ่นเพจเดิมแท้ตาไก่ไม่มีแกะมอกของเดิม แก้มคงแก้มข้างซ้ายขวาดูตามนิ้วผมได้เลยนะเดิมๆเลย นะครับคานนงคานหน้ารถไม่มีโดนแน่นอน นะซื้อไปไม่ต้องห่วงครับรู้ว่ารถโดนมานะชนหนักจมน้ำมาซื้อคืนเลย นะซื้อขายสบายใจ นะครับเครื่องยนต์เป็นตัว 2.8 อัตราเร่งดีตอบโจทย์แน่นอนใครที่อยู่ ชอบเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้อยากได้รถที่มีพละกำลังที่ดีหน่อย นะสายบู๊หน่อยนะครับตอบโจทย์แน่นอนได้สีดำดุแบบนี้ด้วยเดี๋ยวแบตเตอรี่ของเหลวเดี๋ยวผมดูแลให้อีกนะครับหากสนใจติดต่อมาเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือหรือสแกน QR Code ติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยวันนี้ขออนุญาตแล้วก็ขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะวันนี้สวัสดีครับ